ทุกคนฮะตอนนี้ผมอยู่ในจุด center จุดที่ผู้คน พลุกพล่าน แห่งหนึ่งของกรุงจาการ์ตานะครับตรงนี้เป็น ห้างดังห้างใหญ่นะครับซึ่ง เป็น Giant Super Department Store ของจาการ์ตานะเขาเรียกว่าGrand Indonesia นะครับ West Mall แล้วก็ East Mall เนี่ย ห้างทุกคนเห็นไหมฮะ รถสามารถข้ามไปได้ทั้งสองฝั่งเป็นถนนใหญ่ด้วยนะเขาทำคร่อมเลน เขาทำคร่อมเลยมาฮะเพื่อที่ให้ ตึกเนี่ยข้ามไปมาหาสู่กันได้นะครับทุกคนจะเห็นเนาะ เห็นไหม อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะแต่ว่าให้ทุกคนเห็นนะครับ สองฝั่งนะครับทุกคนก็จะเป็นฝั่งทางด้านขวามือผมก็เป็นห้างเดียวกันนะแต่ว่าเป็นฝั่ง East กับฝั่ง West นะครับเนี่ย นะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะครับตึกสูง ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่ง เป็นพวกเป็นร้านอาหารเป็นอะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเดี๋ยว ผมอาจจะพาทุกคนเดินไปดูนะแต่รอบๆห้างตรงนี้ นะครับก็จะเป็นพวก แบรนด์นะครับทั้งหลายดังๆนะครับตึกสูงตรงนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมาตรงนี้ก็ลองเดินมาดูนะครับบรรยากาศของเป็นอยู่ยังไงผมยังไม่เห็น street food หมายถึงว่า night market อะไรนะเห็นมีแค่เนี้ยนะฮะไม่มี การละเล่นอะไร ทั้งนั้นนะฮะมีอาหาร นะครับ มีคนเล่นกีตาร์นะครับที่สังเกตเห็นมาเดิน เล่นแล้วเขาก็จะมีถุงอยู่ด้านหัวกีตาร์ของเขาเพื่อที่จะให้คนอื่นเขา ได้ใส่เงินใส่อะไรนะครับนี่คือวิถีชีวิต ของคนที่นี่นะครับใจกลางเมืองของกรุงจาการ์ตาที่ผมพาทุกคนมาดูนะครับประสบ บรรยากาศนะครับในยามค่ำคืนนะครับช่วงนี้เป็นช่วงของเดือน
Harganya dulu lah, jangan main-main.
หนาวนะครับวันนี้เดือน พฤศจิกายนวันที่23นะครับก็ได้มีโอกาสมาก็พาทุกคนมาดูนะครับบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงนะครับก็ใหญ่มากๆนะฮะเมืองนี้จาการ์ตาเป็นเมืองใหญ่มากๆนะฮะ เมืองที่ ถนนหนทางก็สะดวกสบายแต่ติดอยู่อย่างหนึ่งคือรถติดมากๆด้วยเช่นกันนะครับผมว่า น่าจะติดมากกว่า กรุงเทพที่ว่าเป็นเมือง traffic jam แห่งหนึ่งแล้วนะแต่มาเจออินโดนีเซียนี่ หนักกว่าเยอะเลยครับทุกคนผมเดินทาง จากสนามบินมา ตัว center หรือกรุงจาการ์ตาเนี่ย ใช้เวลาแค่22 กิโลใช้เวลาประมาณเกือบ2 ชั่วโมงกว่า ดูสิมันใช้เวลาเยอะมากตอนแรกว่าจะขึ้น รถไฟเพื่อที่จะคอนเนคมาแต่ว่าดูแล้วมันน่าจะยุ่งยากเลยเรียก ใช้บริการแท็กซี่จากฝั่งโน้นมาก็ประมาณสัก 160,000 รูเปีย ตีเป็นเงินไทยนะครับก็ประมาณสัก300กว่าบาทนะครับไม่รู้คุ้มหรือไม่คุ้มนะอยู่บนถนนประมาณสัก2 ชั่วโมงเลยเผาน้ำมันหมดไปเยอะมากนะครับ เลยมาเล่าสู่กันฟังให้ทุกคนได้เห็นได้ดูกันนะครับ เนี่ยกับบรรยากาศยามค่ำคืน ในช่วงกลางคืนของ อินโดนีเซีย ยังไม่เห็นผับไม่เห็นบาร์มันมีหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้ เกิดเพื่อนๆรู้ยังไงก็ลองคอมเมนต์ มาดูนะครับว่าที่นี่เขามีไหม นะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนเดินไปดู หน้าห้างนิดหน่อยเนาะว่า เป็นยังไง นะครับ นี่เขาจะมีโบกมีอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกับเหมือนกับ เยาวราชบ้านเราเนี่ยเป็นเหมือนเขาเก็บตังค์นะไม่ใช่โบกฟรีนะทุกคนเมื่อกี้ ที่ผมให้เห็นเนี่ย คนเมืองนี้ กลางคืนคนก็เยอะเหมือนกันนะ ห้างใหญ่มากอ่ะผมโอ้โหใหญ่แบบ สยามแบบดีไอคอนสยาม งงเลยเนี่ย
ตึกแบบโหสูงมากนะทุกคน
ใหญ่มากครับทุกคนห้างใหญ่มากห้างใหญ่มาก เนี่ย ห้างใหญ่เนี่ยสุดฝั่งนู้นเลยอะฮะทุกคนฝั่ง West นี่ฝั่ง East เนี่ยเขาจะบอกไหม ความ Amazing ของห้างนี้คือสามารถสร้างคร่อม เลนได้นะสร้างคร่อมเลย นะครับรถลอดใต้ตัวอาคาร เป็นถนนหลักด้วยนะเป็นถนนใหญ่ด้วยนะ เนี่ยรถเยอะแยะมากคนก็ลงเยอะเหมือนกัน นะฮะ คนที่นี่ผู้สาวหน้าตาดีๆนะ นะฮะก็ พามาดูเดี๋ยวมันจะเข้าหน่อยไหม เนี่ยผมยัง กล้าช่วยกลัว มันใหญ่มากหาทางกลับโรงแรมเจอหรือเปล่าทุกคน <laughs> นะฮะ เดี๋ยว ฟังอี เดี๋ยวดู ในนี้มันจะมีร้านอาหารไทยนะที่ขายอยู่ด้วยนะ
มีอาหารไทยด้วย
มีมันจะมีสันไทยหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
อ๋อ
เนี่ยคนเขา ก่อนเข้าห้างเขาก็จะมีการตรวจกันอะไรเยอะแยะเลยนะฮะเดี๋ยวไปสแกนดูอีกครั้งหนึ่งฝั่งนู้นเขามีรัดกุมมากเลยนะ เขามีตรวจก่อนเข้าห้างด้วย นี่พี่ทางนี้ที่ต้องเข้าทางนี้อ๋อ นี่นะฮะก็จะเป็นการตรวจ เดี๋ยว
ต้องสแกน
นี่ฮะทุกคนก็มาถึงห้าง หรู นะครับของอินโดนีเซียแล้วนะฮะ เดี๋ยวนะ โอ้ห้างใหญ่นะ โอ้กลิ่นหอม กลิ่นสะอาด กลิ่นไฮยีนมาเลยฮะทุกคน ห้างใหญ่มากนะฮะ เดี๋ยวให้ดู นะครับ เนี่ยอันนี้มีชั้นใต้ดินด้วย นี่โอ้ห้างใหญ่มาก กี่ชั้นวะนั่น ดู โอ้ว้าว พวกแบรนด์ดังๆอะไรอยู่นี่หมดเลยอะนะฮะ ที่ไทยมียังไงที่นี่มีอย่างนั้นเลยฮะ ไฮโซนะอินโดนีเซีย แต่ผมสังเกตอย่างหนึ่งว่าที่นี่ยังไม่เจอพวกซุปเปอร์คาร์เลยนะฮะ ผมสังเกตบนถนน ยังไม่เจอหรือยังไงอะ เนี่ยยังไม่เจอนี่มันเป็นบรรยากาศชั้นหนึ่งอยู่ที่ห้าง แกรนด์อินโดนีเซีย West ฝั่ง West นะฮะเนี่ยผมอยู่ฝั่ง West นะฮะ ทุกคนฮะโอ้โห ไฮโซจริงๆห้างนี้แบบ สุดยอดเลยเดี๋ยวพาไปดูข้างบนเนาะเนี่ยดู นะฮะ โอ้โหนี่ห้าง ของอินโดนีเซียในกรุงจาการ์ตานะฮะ โอ้โห ผมไม่ได้พาเดินทุกซอกทุกซอยนะ พาเดินดู ว่าบรรยากาศที่นี่เขา เป็นยังไงบ้างห้างที่นี่เหมือนสยามพารากอนเหมือนไอคอนสยามไหมนะฮะ คนก็อันนี้ก็ประมาณเกือบอันนี้กี่โมงแล้วพี่นะ
3 ทุ่มครึ่ง
3 ทุ่มเลยเหรอ เฮ้ย
3 ทุ่มครึ่งแล้ว
ตายแล้ว
ห้างจะปิดแล้ว
เหรอ
ถ้าปิดกี่โมงไม่รู้อ่ะไม่รู้เหมือนไทยว่า4 ทุ่ม
เราไปดูเลเวล3ไปดูว่าเป็นยังไงบ้างอะนะ อันนี้มันเครือเซ็นทรัลหรือเปล่านี่มันมีเครือสัญลักษณ์เซ็นทรัลอ่ะ
เออว่ะ
เห็นไหม ใช่ป่ะเห็นไหม เซ็นทรัลมาลงทุนไว้หรือเปล่า เนี่ย
ครับ
เซ็นทรัลอ่ะ
เซ็นทรัล
อาจจะใช่ก็ได้นะ ซื้อห้าง ที่ญี่ปุ่นอังกฤษยังซื้อได้อะ
เออ
<laughs> ใช่ไหม
ใช่
ก็เป็นไปได้นะ
อันเนี้ยวิว่าชัดเลยโลโก้มาขนาดนั้น
นู่นเซ็นทรัลเห็นไหมเนี่ย นะ
เออ
เนี่ย เฮ้ย
โอ้ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดานะคนไทยเนี่ย
<laughs>
ช่องนี้เป็นช่องทางในการ พาทุกคนไปดูวิถีชีวิตของคนต่างบ้านต่างเมืองนะครับ อีกช่องหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม